วันนี้มาพบกับบ่าวกล้วยว่าซั่น สิพาไปเฮ็ดดีเพิ่นว่ามาตัดไม้สะไพ ยิ้มได้ติโอ้ยยิ้มงามอีดี
ธรรมดาธรรมดาแบบบ้านๆดูแบบธรรมดา
เฮ็ดแบบบ้านๆนั่นแม่นบ่ นี่กระทั่งว่ากุฏิว่าซั่น
ไปตัดพ่อเด็กไปเอาใหม่
เสียนตัดไม้แห่งบ้านทาตานเฮา หนีโควิดว่าซั่นมาเฮ็ดดี
ว้าวซาบ้านพระตาด
เจ้าหมอผู้อาสา
ว้าว
เออ
นี่เลย
โอ้ผู้อากุฏิ แม่นบ่เขาว่าจะเป็นผู้อาสา
เนาะ
โอ้
แล่นไปแต่ถอยเขาไปเลยเห็นมันขึ้นหอดดี
เนาะกำลังเดินทางไปสู่ จุดหมายเป้าหมายของเรา อุปกรณ์ในการ ทำมาหากิน โอ้หนีบ้านสิวันไหนสิ ลุกอะไรอยู่สนมา ยิ้มเลยดิยิ้มบ้านเลยดิ ลุกเอาเลยเด้อก่อนมาเลย โอ้ผมจะเฮ็ดยังนี่ ผมจะเฮ็ดยังนี่
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
บ่เฮ็ดเวียกก็มีเมื่อ
อุ้ยมีเวียดเวียกเมื่อตี
แม่มึง
มันนั่งเฮ็ดได้อยู่นี่
แล้ว แล้วไม่ผู้
บ่เฮ็ดเวียกกับเมื่อติ
เจ้าซื้อจะได้จะซื้อจะได้ จะซื้อจะได้ มาตีจะทิพสาวะนี่
สาแมงบ่
สาธารตอนบ่ายบ่
เอาไปเนาะ
มีที่สวัสดิ์บ่นี่
ทีมรวมใจทีนะ
แต่ก็ว่าตีพวกเราจะเป็นยูทูบเบอร์
ทีมรวมใจทีนะ
จะได้เปลี่ยนหน้าบ่ได้เปลี่ยนตั้งหน้าตั้งหน้าบ่ได้บ่เลย
จำไปแนวนะ
มันก็มีแต่ว่าบ่เปลี่ยน
นี่แหละ
โอ้วิธีการเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ
ได้ไหมใช่ปะ ผมอยู่หัว
กูว่าดิกูว่าไง โอ้ยุคโปรเลยเนาะ
บ่เฮ็ดเวียกกับเมื่อติ
โอ้
มาเฮ็ด ปันเว้าแต่ลากหมู
โอ้ล้างน้ำบ่แว่พ่อเหมือนกันเนาะ
ก็มันกัดเนี่ยแหละ
หวานเลยตัวจำยิ้มเลยใช่ไหม
ดิ่งถ่วงดิ่ง
ถึง ดักไงกันบ่เนี่ย
เอามาติดให้
ดี
ตั้งเธออยู่
ถึงดักไงกันบ่เนี่ย ถึงมาถึงว่ามันไกลไปได้เนี่ย
พอห้ารุมเนี่ยเอาใหม่วะ
เออ
มันใช่ปะ
มันกลายมาเบื้องนี่สิบ่ให้มันกลายไป
บ่เอาไม้อันนี้ก่อนเฮาเถอะ
เอาใหม่นี่เห็นห้ารุมหมอ
เอาตัวรำหน่อย ไปท่าดู
ผ้ารุมนี้
เอาไหม
มันจำดินเหรอวะ
บ่ยับขึ้นมาหน่อยหนึงอ่ะดิ
ซ้ำไม่แปะเหรอวะ
มาเลย
ทำนี่ก็ได้ที่นี่
ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยดิ
เจ้าตอกเลยนะเจ้าของ
ไปเบิ่งตีนไป
โอ้ยกโผล่
ที่ว่ามันจะจำดิน
โอ้เฮ็ดสิขอบ่เฮ้ย
จำดินอันนึงอันนี้ตัวสัน
ว้าวยิ้มมาดิ
ตัวสันให้อาจำดิน
โอ้ฝนตกเนาะ
โยโยโย
อยู่จะได้อีก
พอแล้ว
ผมคือซูมบ่ได้ว่ากองนานเนี่ย
เดี๋ยวพวกดัก เฮ้ย พอ เอาใหม่มาบ่ได้อะไร
ที่มันเลยอ่ะ น้องคนทำอะไรกัน ไม่ลงก้นกัน ก้นกันทำไม เสียบ่เสียบ่ บ่เสียบ่ โดนจะได้มากินมือ
ใส่ทำมันตา
โอ้แบตเตอรี่เบิด <laughs> สวยดีกูโอ้ โอ้เสียแล้วเนาะ ฝนตกเลย ไม่โต๊ะเจอกันบ่ อ่ะเจ๊ยังอ้าวิดีโอใส่หัว